ครับอยู่แล้วครับ
โอ้นะครับบาทนี้ดูนะครับผม
อยู่แล้วครับ
โอ้เปิดกล้องไปท่านนะครับน้องหัด
เปิดกล้องมาท่านครับ เปิดกล้องมาท่านครับ
เอาของผมไม่ใส่
อือ
gripper เลยครับผมบอกใส่ gripper ไปเลย
โอ้ยก ยกลอย
ยกลอยไปเลยทีนี้
โอ้ โหนี่ครับ
ผม
อู้ผมเปิดกล้องมาท่านนะครับเนาะเมื่อกี้นี่
จับ จับนี้ก็เออโอ้สุดยอดเลยครับผม โอ้นั่นแหละครับนั่นแล้ว
เออ
เอ้ย
นี่ครับ
ครับ
เด้ ฟิตคิงแม็ก เนาะครับเนาะ
คิดไงเห็นแล้วพี่ไงแล้วครับผมมันนี่
อุ้ยตามตัวมันได้แล้วมือนี่
ดูกล้องหน่อยไกลๆหน่อยเออเห็นเลยเบิ้งกล้องจะขอไปเลย
เด็ดจ้าเนาะครับเนาะโอเคครับสุดยอดสุดยอด
โอ้ เนี่ยมาใหม่ครับผมนะ
นี่ครับเนี่ย
โอ้มาใหม่ครับผม
แมนครับมาไหมอุ้ยมือนี่เป็นแต้มที่สองแต้มสวยมือนี่
โอ้เขาแบบจังๆเลยนะครับเนาะ
แมนครับแมนครับ
โอ้เขาจังๆเลยครับผมนี่
ขอจังๆเลย
โอ้เขาจะเงี่ยงครับสอง
สองเงี่ยงเลยเต็มเต็ม
โอ้สองเงี่ยงเต็มๆนะครับผม
อยู่ครับแบบนี้
เออ
อยู่นะครับเนาะโอ
เอ้อพี่คิงแม็กครับดูตัวด้วยครับดูตัวไปดูที่ร่มเลย
สุดยอดครับเออเดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งโฮมเลย
อ่าผมเรียนเนี่ย
สวยงาม
เดี๋ยวพา เอฟ ซี เอาของผมไปเลย
สวยงามนะครับเนาะหมา เออสุดยอดครับ
ครับผม
ยอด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 นี่ครับ แต้ม แต้มสวยๆเลย ปฏิคีบคิปเปอร์นะครับเนาะตัวนี้ นี่ครับ อือหือฟิตคิงแม็ก จัดหนักจัดเต็มนี่ครับ ดูตัวมัน อุ้ย มาเกือบเกือบซ้ำลอกครับใส่
โอ้ดีครับผม
ใส่เครื่องโล ใส่เครื่องโลครับใส่เครื่องโลนี่ครับ หลอกที่ใช้ก็เป็นฟิตคิงแม็กครับ เหยื่อของค่ายพยักเองนี่ครับ
ครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปได้เลยครับผมบาทนี้เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม